สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวแทนห้องปอไหนคะ
ปสองทับหกค่ะ
อ๋อวันนี้ปิดคอร์สแล้วเป็นยังไงคะ happy ไหมคะ happy คุณครูเอ่อได้ยินข่าวว่าเรียนกับครูจิ๋มวิชาอะไรคะ
วิชาดนตรีนาฏศิลป์ครับ
เทอมนี้เป็นวิชาอะไร
นาฏศิลป์
เหรอคะ วิชานาฏศิลป์ก่อนอื่นคุณครูสอนอะไรคะ
ภาษาท่าทาง
สอนนาฏยศัพท์ก็ภาษาท่าทางใช่ไหมคะ นาฏยศัพท์คุณครูจิ๋มสอนอะไรคะ การจีบกับอะไรคะ จีบกับ
กับตั้ง
ตั้งวงใช่ไหมคะ การจีบมีกี่อย่างครับ
มีเจ็ดอย่างครับ
เออมีอะไรบ้างเอ่ย
มีจีบคว่ำจีบหงาย จีบชีเพาะชายโพกจีบปกหน้า และจีบส่งหลัง
โอเค แล้วตั้งวงล่ะคะ มีตั้งวงอะไรบ้างคะ
ตั้งวงล่างตั้งวงกลางแล้วก็ตั้ง
อ่า โอ้โห เก่งมากเลย แล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรอ่ะ เรียนตั้งวงอ่ะ เรียนจีบ เอาไปร้อยเรียงใหม่เป็นท่ารำใหม่ใช่ไหมคะ เรารู้ท่ารำใหม่ที่มันมีชื่อสวยๆขึ้นมาหน่อย จะไม่เรียกจะไม่เรียกตั้งวงละ จะไม่เรียกจีบละ เขาเรียกว่าท่าอะไรคะ
สอดสร้อยมาลาย
นี่สุดยอดเลยค่ะ ใช้ในเพลงอะไรลูก
งามแสง
นี่ไหนลองร้องเพลงงามแสงเดือนให้ฟังสิ งามแสงเดือน
มาเยือนสองหน้า
มา
งามใบหน้า
โอเค นอกจากเพลงนี้งามแสงเดือนใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแล้ว เพลงอะไรที่คุณครูสอนอีกคะในภาคเรียนนี้
เพลงเดินค่ะ
เพลงเดินร้องเพลงเดินให้ฟังสิ เดินเดินเดินอย่ายอมแพ้ อ่า เดินเดินเดิน ถ้าหวังก้าวหน้าเราต้องพาเดินอ่าเดินเดินเดิน ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วเพลงอีกเพลงหนึ่งล่ะ เพลงอะไรคะ
พญาอีสาน
เอ้าสุดยอดเลยเพลงพญาอีสาน อีกคนนึงร้องอีกคนนึงทำท่าประกอบให้ดูซิอ่าพร้อมค่ะกอกล้วย ยืนต้นตั้งประโยชน์ยั่งส่งคุณค่า
จ้างก่อนไหวทั้งคนหน้า ให้คนใดใส่ยืมถอย
ใบตอง
บ่หน่อย อยากย่อยืนนั่งส
สุดยอดค่ะ มีอะไรจะฝากเพื่อนๆ หรือฝากรุ่นน้องที่จะขึ้นมาป .2 ไหมคะ ว่าเรียนนาฏศิลป์เป็นยังไงบ้าง ยากหรือง่ายแบบไหน ฝากฝากฝากน้องไหมคะอะขอผู้ชายก่อนค่ะ
เรียนนาฏศิลป์แล้วก็สนุกครับ แล้วก็คุณครูสอน
ทำให้เรา ทำไมเออครูสอนดีเข้าใจไหม
ดี เข้าใจครับ
เหรอ อยากเชิญชวนเพื่อนๆ
อยากเรียนเชิญน้องๆ เพื่อนๆ มาเรียนนาฏศิลป์เยอะๆ
กับใคร
ครับ น้อง
มาเรียนกับใคร
ๆ มาเรียนกับครูจิ๋มครับ
อ่าครูจิ๋มต้องเรียกว่ายังไง
ครูทนุภาสายทิพย์
หรือเรียกว่าครูจิ๋มอะไร
ครูจิ๋มโอ้ คนสวย
<laughs> โอ้โห เป็นรหัสลับใช่ไหมคะ อ้าว ฝากกับน้องๆ ที่จะขึ้นมาเรียนแล้วก็เพื่อนๆ ว่ายังไงคะ เรียนนาฏศิลป์
จิตใจดีมากค่ะไม่ต้องกลัวครู
โอเค
แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ
เออ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในป .3 ใช่ไหมคะบ๊ายบายหรือยังคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ